กล่องแรกนะครับที่เราจะมารีวิวนะครับก็คือตัวนี้นะครับ เอ เอ็ม เอส หนึ่งสองสาม เอ็กซ์ Varguil นะครับ Varguil ตัวนี้เป็นสินค้าพรีเมียมบันไดนะครับเป็น high grade scale หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่มาจากกันดั้มภาคพิเศษนะครับมูนกันดั้มนะครับ ภายในกล่องเปิดมาเลย มีใบประกอบมาให้หนึ่งแผ่นนะครับผม แล้วก็ จำนวนห่อนะครับ ก็ ห่อใหญ่มีแค่สองห่อนะแล้วก็เป็นห่อเล็กอีกสี่ห่อนะครับผม แล้วมีคู่มือภาษาจีนอะไรด้วยเนี่ย อืม อาจจะเป็นคู่มือแนะนำอะไรสักอย่างเดี๋ยวตอนประกอบน่าจะรู้ อันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญที่ผมนำเสนอเพราะว่าจริงๆตัวนี้มันเป็นงานที่ออกมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับแล้วผมก็เอามาดองเอาไว้แต่พอดีมันมีเจ้ากล่องนี้ ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเอออยากเอามันมาต่อเทียบกันดูนะครับตัวนี้ มันก็ใช้ชื่อว่า Varguil เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น high grade ตงมงเมียวคือยางเป่ย เอส เอส ศูนย์ สาม ผมก็ไม่รู้ว่ามันมี อันมากี่ เอส เอส แล้วนะเอ่อผมมีไอ เอส เอส ศูนย์ สอง อยู่นี่ยังไม่ได้ต่อสักทีนะครับ อันนี้มีโลโก้ด้วยว่าเป็น เจ เจ อันนี้ไม่มีนะแต่มีรหัสว่าเป็น เอส เอส เหมือนกัน ก็ ไม่รู้ เอส เอส ศูนย์ หนึ่ง มันเป็นอะไรช่างมัน กล่องอ่ะผมลืมให้ดู เฉดสีกล่องก็พยายามทำจะเป็นเฉดสีใกล้เคียงกันนะแต่จะดูซีดกว่า อันนี้ก็เป็น กล่องเป็นเหมือนกับเป็นกระดาษอ่าพวกกล่องพัสดุเป็นกระดาษ กระดาษเขาเรียกอะไรกระดาษลังหรืออะไรเนี่ยเออประมาณกระดาษลังแหละ แล้วก็การแบ่งห่อนะครับ จำนวนห่อเขาแบ่งมาแค่นี้เองนะ คือสามห่อใหญ่ๆแล้วจบเลย แล้วก็คู่มือการประกอบ มีแถมฐานมาให้ด้วย แต่ว่าฐานนี้เป็น มันดูนิ่มๆพิกลนะไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่านะ จริงๆมีสติกเกอร์ด้วยนะแต่ว่าทำไมมันหลุดออกจากซองก็ไม่รู้ ซองมันเหมือนกับเขาใส่มาเฉยๆไม่ได้มีการซีลมาให้นะ กล่องก็ประมาณนี้นะครับ เอาจริงๆนะมัน แอบเท่อยู่เหมือนกันนะ แอบดูดีนะหน้ากล่องอะทำเป็นลายเส้นแบบแนวแบบโชว์ลายเส้นแบบ mechanic ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้นะครับสองตัว เอ่อตัวนี้ เอาจริงๆนะ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่า งานจากกำแพงเมืองจีนนี่มันจะทำได้ใกล้เคียงของจริงได้ขนาดนี้นะ รายละเอียดนะครับโดยรวมแล้วอะ หนักกว่าตัวที่แล้วอีกนะ ไอตัวที่แล้วคือแซกใช่ไหม ไฮ ไอ High Mobility Surface Type อะไรนั่นแหละคือถ้าวางเทียบคู่กันจะเห็นความแตกต่างได้ชัดแต่จริงๆตัวไฮ ไอตัวแซกตัวนั้นอะ ถ้าเรารู้ตำแหน่งจุดแตกต่างแล้วอะบางทีเรามองด้วยตาเปล่าปราดเดียวเราก็รู้แล้วว่าอันไหนคือเป็นงานกำแพงเมืองจีนอันไหนเป็นงานแท้บันไดนะแต่ไอตัวเนี้ย คือมันหาจุดแตกต่าง หาจุดแตกต่างได้ยากนะ ค่อนข้างยากเลยเพราะมันทำออกมาได้ได้เนียนมากๆใกล้เคียงของจริงมากๆจุดแตกต่างมีเล็กน้อยนะครับอย่างเช่น มือนะครับมือที่เป็นแบบกลางมือเนี่ยครับนิ้วมันจะใหญ่กว่าปกติหน่อยหนึ่งนะใหญ่กว่าตัวของ บันได ไปถึงตัวนิ้วนะ ขนาดของนิ้วมันจะใหญ่กว่าหน่อยหนึ่ง เราจะเห็นได้ชัดว่านิ้วมันจะแบบเหมือนกระบวมอะ แล้วก็บางบางส่วนนะเขามีการทำ detail เพิ่ม แต่กลายเป็นว่ามันเป็น detail ที่อยู่ในจุดอับพอประกอบไปเสร็จแล้วก็ไม่เห็นอยู่ดีก็ก็ ก็แปลก <laughs> แปลกใจว่าเขาทำทำไมอ่ะเรามารีวิวตั้งแต่ตัวแท้ก่อน ตัวนี้เป็น high grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ แต่ว่ามีการทำออกมานะครับเป็นมีโครงใน เป็นโครงในแล้วก็ครอบลงไปโดยตัวส่วนของเกราะตัวสีม่วงนี้นะครอบลงไปอีกทีหนึ่ง กึ่งกึ่งจะเกือบจะเท่า เอ็ม จี แล้วแต่ detail อาจจะยังน้อยกว่าจุดขยับก็ทำมาได้ดีตัวที่ผมถืออยู่ในมือตัวนี้คือตัวแท้นะครับตัวแท้ แขนนะครับสามารถยกได้สูงขนาดนี้นะแล้วตัวแขนเนี่ยครับออกแบบการจุดขยับตรงนี้นะแยกมานะครับ ไม่เหมือนนะ ออกแบบจุดขยับตรงนี้ออกมาไม่เหมือนกับตัว ของพวก high grade อย่างตัวของพวกซีรีส์ Origin นะจะแตกต่างกันนะครับ ใช้ ใช้ลักษณะของการบานพับมีบานพับซ้อนกันสองอันนะครับ ตัวนี้ไม่มี polycap นะครับแจ้งก่อนหนึ่งไม่มี polycap นะแล้วตรงแขนนะครับสามารถยกได้สูงขนาดนี้ นี่นะครับ ตำแหน่งยกได้สูงขนาดนี้แล้วหมุนได้นะหมุนได้ หมุนได้ อ่าที่หล่นมาเมื่อกี้นี่คือตัวนี้นะเป็นอาวุธลับเขานะครับเป็นเหมือนอาวุธลับเขามันไม่ได้มันไม่ได้ยึดตายนะครับมันแค่สวมลงไปเฉยๆ ตรงขานะครับกระโปรงนี่ ในใบประกอบเขาให้ตัดแยกอยู่แล้วนะ ตรงระหว่างขาตรงนี้จะเป็นเหมือนบอลจอยนะครับก็เป็นชุดเป็น part แยกนะใช้ ใช้เป็นตัวประกอบนะครับเหมือนกับเป็น polycap แต่ไม่ใช่นะเป็นชิ้นประกอบของเขาเป็นพลาสติก เอ บี เอส ค่อนข้างนุ่มนะหมุนขาได้แบบนี้นะครับ การงอขา ได้อย่างนี้นะครับมีจุดสวิงนะและมีจุดขยับของหัวเข่านะครับดูอีกที นี่นะครับ เดี๋ยวผมเอาแสงมาใกล้ๆก่อนนี่ นี่นะครับผมจะงอขาให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่นะครับเห็นไหมครับ ทำจุดขยับมาค่อนค่อนข้างดีเลย เท้าถึงแม้จะดูเล็กนะแต่มันสามารถทรงตัวมันได้นะติดอุปกรณ์แพ็คหลังครบมันก็ยังยืนได้นะครับ นี่นะครับ แพ็คหลังเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็น แพ็คเก็บ funnel คล้ายๆของซาซาบีนะมีถังพลังงานอีกสองอันใส่เข้าไปเรียบร้อยก็ยังสามารถยืนได้ เมื่อกี้อย่างที่เห็นตอนแรกผมยืนตรงก็ยังยืนได้อยู่นะครับ แล้วก็ ส่วนเท้านะครับออกแบบมาเป็นเป็นจุดหมุนนะไม่ได้เป็นบอลจอยนะครับเป็นแกนแกนหมุนสองแกนนะครับ คือมันมีจุดขยับเอ็นซ้ายเอ็นขวาแล้ว ขยับไปด้านหน้าด้านหลังได้แต่หมุนไม่ได้นะครับเพราะแกนตัวนี้มันไม่ได้ออกแบบมาให้หมุน ดังนั้นก็ไม่เป็นไรแต่เพราะว่าตำแหน่งที่มันวางเท้าเนี่ยมันก็วางเท้าได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ อืม ด้านหลังนะครับตรงนี้เปิดขึ้นมาได้นะ เป็นเหมือนกับถังพลังงานนะตรงนี้เปิดได้นิดนึง แต่ไม่รู้จะทำให้มันเปิดทำไม เพราะมันเปิดได้นิดเดียวเองนะครับ แพ็คหลังอ่าตรงนี้อาจจะยากนิดนึง ผมขอถอดมาให้มันดูง่ายๆนะ นี่นะครับหลังหลังจากเราเลื่อนออกนะครับซ้ายขวานะครับให้มันอ้าออกประมาณขนาดนี้นะกางออกประมาณขนาดนี้นะเราก็จะหยิบ funnel ออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่งั้นมันก็จะหนีบเอาไว้นะ อืมนี่นะครับ funnel ข้างละสามนะทำแบบนี้ได้ทั้งสองข้างนะครับซ้ายขวาถ้าเราไม่ได้ติดกาวไว้ ด้านในมันจะเป็นแบบนี้ โอเค ใส่เข้าไป ก็ตัวนี้ถือว่า เป็น high grade ที่ทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ detail รายละเอียดเนี่ย เส้นสายบนตัวเนี่ย มันจะเป็นสไตล์เหมือนของพวกจากภาค Origin เลยนะผมว่านะเป็นคือ เส้นมันเยอะมันมีการแบบเนี่ยครับ detail จุดต่างๆพวกนี้ซึ่งมันจะแตกต่างกับ high grade ทั่วไปถ้า high grade ทั่วไปอย่างเนี้ยอย่างเจกันเห็นไหมครับ มันจะไม่ค่อยมีเส้นสาย เส้นสายมันจะน้อยจะเกลี้ยงๆจะไม่เหมือน อันนี้ อ่าอย่างพวกอันนี้อันนี้เป็นงานจีนนะแต่ว่าพอดีมันอยู่ใกล้มือนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเป็นของ Origin เนี่ยมันจะมีลายมีจุดมีขีดอะไรตามตัวแบบเนี้ยอย่างหน้าอกของตัวนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นสไตล์แบบอย่างของแบบออกเป็นแนวแนวแบบ Origin อันนี้จะไม่มีนะจะเกลี้ยงๆนะครับ เรามาดูความสูงโดยประมาณนะครับดูความสูงโดยประมาณนี่นะครับ Varguil จะอยู่ความสูงที่ประมาณ สิบสี่ เซนครึ่งนะครับ สิบสี่ เซนครึ่ง เจกันนี่อยู่ประมาณ สิบสาม เซนครึ่งนะครับ ต่างกันประมาณเซนหนึ่งอ่าโดยประมาณนะ ดูจากมุมตรงนี้นะครับ ประมาณ สิบสี่ เซนครึ่งนะ ถ้ารวมเข่าก็ทะลุไป สิบห้า สิบห้า ครึ่งนะ ถ้ารวมเข่านะ คราวนี้เรามาดูชุดอาวุธนะครับ เอาละเริ่มสับสนแล้ว เอาจริงๆนะ ฝั่งขวานี้น่าจะของแท้ อาวุธที่ให้มาในชุดของ Varguil นะครับ ก็คือจะมีปืน beam rifle นะ รูปทรงจะดูละม้ายคล้าย beam rifle ของซาซาบีนะครับ คล้ายนะ ดูทรงคล้ายนะครับ แล้วก็มี effect part เป็น beam saber ที่เหมือนจะเป็น beam axe ได้ด้วย อืมมันจะเหน็บอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ ดึงออกมา นี่นะครับ อุ้ยตัวทีใส่แบบนี้ จะคล้ายของซาซาบีนะ ถ้าซาซาบีจะเป็นสองข้างนะ แต่นี้ด้านข้างข้างเดียวนะ เออทำไมมันไม่ให้ แต่ว่ามันไม่ให้ effect part อันนี้มาด้วยนะ แบบเป็นเฉพาะ beam axe ไม่มีนะ มันให้มาเป็นพร้อมแบบนี้เลย เสียดายจัง ทำไมไม่ให้มาครบๆก็ไม่รู้ เวลาอุปกรณ์เก็บ ที่เก็บมันอยู่ตรงนี้นะครับ สวมไปด้านหลังนะ มองผ่านๆตอนแรกนึกว่าพวกเสาอากาศนะ แต่จริงๆมันคือ beam axe มันนะเก็บตรงนี้ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ ไอ้เนี่ย ทีเวลาอยากจะให้ออกนะไม่ออก เวลาจะหล่นก็หล่นง่ายๆ อาวุธลับมันนะครับ เป็นเหมือน มันจะเรียกว่าอะไรดีอะผมก็ไม่รู้ว่ามันอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร มันกางออกมานะครับ แบบนี้ แบบนี้ จะยาวก็ไม่ยาวนะ เป็นอย่างนี้แหละ อืม เป็นเหมือนมีดพับคู่ มีดพับอันเล็กๆ สองอัน เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้ปานะเอาไว้เขวี้ยงอ่ะ อืม หรือเปล่า ผมก็ไม่ได้อ่านการ์ตูนภาคนี้ซะด้วย แบบนี้นะครับ มีสองอันซ้ายขวาทำได้เหมือนกันหมด อ่า เอาละ คราวนี้ถึงเวลาของเจ้าตัวนี้แหละ ไฮไลท์ พิเศษหน่อยนะครับ นี่ เห็น action base จะเรียกว่า action base ไหม base อะ base ธรรมดานี่แหละ ตัวเนี้ย ไองานจากกำแพงเมืองจีนเนี่ย มันให้ base มาด้วยนะ แต่งานแท้บันไดไม่มีนะครับ ตัว Varguil ไม่มี base มาให้นะ แต่ base มันก็เป็นพลาสติกเหมือนกับ เหมือนพลาสติก พวกงานจากของทุกอย่าง ยี่สิบอะแต่ก็ถือว่าโอเคอะอุตส่าห์ให้มา เนื้อสีนะครับ ใกล้เคียงกันมากนะ เนื้อสีใกล้เคียงกันมาก ทำสีออกมาได้ดูดีใกล้เคียงของจริงมากเลย เขามีทำเพิ่มรายละเอียดบางส่วนเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่ามันอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ ซึ่งพอพอประกอบไปปุ๊บก็มองไม่เห็น เอาไว้ลองไปถ้าซื้อมาแล้วลองดูนะ จุดขยับนะครับก็เหมือนของแท้ทุกอย่างนะ เวลาประกอบนะตัวนี้มีมีแน่นบ้างบางส่วนแต่ไม่ถึงกับเยอะมาก แล้วรายละเอียดจะค่อนข้างใกล้เคียงกับของแท้นะ ไม่มี เขาเรียกยังไงเดีย เอาจริงๆนะถ้าไม่วางเทียบต่อให้วางเทียบบางทีผมผมว่าผมยังแยกไม่ค่อยออกเลยมันดูใกล้เคียงกันมากเลยอะหลายๆส่วน เอ่อถ้าอย่างเป็นคราวที่แล้วอะไอ้แซก Surface Type อะเรายังเห็นว่าจุดวงกลมบางอันมันลึกกว่าใหญ่กว่าอันนี้คือมันเท่ากันเกือบหมดอะ อาจจะมีอาจถ้าสังเกตอาจจะมีบางบางบางจุดนะอย่างตรงเนี้ย เหมือนจะลึกกว่าของแท้นิดนึง นิดเดียวนะ ไม่เยอะมากนะครับขีดตรงนี้ขีดเล็กๆตรงเนี้ย สามขีดนะครับ แต่ถ้าไม่วางเทียบแบบ มามาแบบสังเกตเลยอะ จะมองไม่ค่อยออกนะ กลายเป็นว่าผมว่ามันกลายเป็นข้อดีซะด้วยซ้ำนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่า เส้นสายมันลึกกว่าลึกกว่าของแท้แต่ไม่ได้แบบลึกแล้วใหญ่เกินไปเดิมดูตรงนี้นะครับ เห็นไหม ขีดมันจะดูลึกนะของแท้มันจะดู มันจะดูตื้นกว่ามันจะดูตื้นกว่า แต่ถ้าไม่มีเอามาวางเทียบนะ มองแทบไม่ออกเลยนะ นอกนั้นนะเส้นสายอย่างนี่เส้นตรงนี้ สามเหลี่ยมตรงนี้นะ แทบไม่ต่าง แล้วก็การประกบ ก็ดูดีมากเลยอ่ะมันแบบมันไม่เหมือนกับไอ้แซก ก่อนหน้านี้บางตัวที่แบบประกอบแล้วยังจะมีจุดเพเยอแล้วเวลาประกอบเสร็จท่าทางการยืนมันก็ทำได้เหมือนกันหมดเลย นะครับผมให้ดูรายละเอียดรอบๆตัวนะ คือมันอาจจะมีที่มันแบบทำออกมาแล้วหนากว่าปกตินิดหน่อย แต่โดยรวมนะคือถ้าไม่มีของแท้มาวางเทียบนะอ่ะเออเดี๋ยวเราเจอแล้วเจอแล้วเจอจุดที่มันแตกต่างแล้ว คือถ้าแบบเหมือนกับเราจ้องจะจับผิดมันก็ต้องเจอจนได้อะเนาะอ่ะ นี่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 ผมไม่สังเกตผมไม่สังเกตตรงนี้นะ คุณดูตรงนี้ คุณดูตรงนี้นี่นี่นี่ ตรงส่วนของชุด กระโปรงหลังนะ ที่มันสังเกตเห็นง่ายๆเลย เห็นทัตเตอร์นี้ไหม ตรงนี้นะ เห็นนะเป็นวงกลมนะแล้วคุณดูอันนี้นะ อ่ะ ไม่มีนะมีก็เล็กมากเลยอ่าเห็นไหมโอเคในเมื่อเราจะจ้องจับผิดเราก็จะเจอนะครับ อืม แต่อันนี้มันกลายเป็นเหมือนกับเป็นข้อดีไปนะอันนี้ เห็นเส้นนี้ไหม เรียวเล็ก ลึก ชัด ยังไงดีล่ะเนี่ย จะว่ามันเป็นข้อเสียไหมอ่ะอืม แล้วปกติอะอย่างคราวที่แล้วที่ผมดูแซกหลายๆตัวนะผมจะสังเกตเห็นว่าไอ้ตัวไอ้ที่มันเป็นส่วนที่เป็นวงกลม ที่อยู่บนตัวนะบางทีมันจะรีนะอย่างอันนี้เห็นไหมครับตรงนี้มันกลมนะ ไอ้นี่ก็กลมนะ ถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้ไอ้ส่วนที่จะเป็นวงเป็นร่องวงกลมมันจะกลายเป็นวงรีซะงั้นอืม อ่ะผมไปดูรอบๆ อ่ะ ไอ้ดูให้ดูเทียบอาวุธ อืม แล้วก็อ่ะอันนี้ มาดูจุดขยับนะครับ อันนี้งานจากกำแพงเมืองจีนนะ จะมาดูว่าทำได้เหมือนกันไหมนะครับ ก็เริ่มจากมือก่อนนะ ก็ ยกแขนได้แบบเดียวกันนะครับ อ่า แน่นๆเลยนะครับ หมุนได้เหมือนกัน ของใหม่ก็ยังแน่นพับแขน แบบเดียวกันเลย ส่วนขานะครับ หมุนได้เหมือนกัน ยกสูงได้แบบเดียวกันนะครับ เพราะทำลักษณะตรงนี้เป็นวงกลมมันเป็นลูกบอลตรงนี้นะ แล้วก็ยังหมุนอย่างนี้ได้นะครับยกขาเตะหน้า กระโปรงนี้ก็ตัดแยกไปแล้วเหมือนกันครับ แล้วก็มาดูการพับหัวเข่านะ พับหัวเข่าได้แบบเดียวกัน มีจุดกลไกซ่อนแบบเดียวกันทำได้เหมือนกันเป๊ะ ออกจะแน่นกว่าด้วย แต่ก็ไม่ได้แน่นถึงขนาดแบบแข็งจน ขยับไม่ได้เปิดได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็เปิดได้เหมือนกันเปิดได้นิดเดียวถ้างางมากมีสิทธิ์จะหัก ของแท้ก็เป็นเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเป็นแค่นี่ก็ยังงงว่ามันทำไว้ทำไม จริงๆไม่ต้องเปิดก็ได้เนาะ อืม การขยับเอว เมื่อกี้ลืมทำของตัวของแท้มาดูของนี้ก็ได้ เอวนะครับก็ หมุนได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่า ติดด้วยตัวองศาของตัว ส่วนเอวของเขาเองมันจะติดกับ พวกเกราะด้านข้างด้วยก็จะหมุนได้ในระดับหนึ่งของแท้ก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ ก้มเงยได้ในระดับหนึ่งอ่าเงยจะได้เยอะกว่า เพราะ เป็นแบบนี้ เงยได้ประมาณนี้นะ มันเป็นจุดกระเดื่องพับนะครับตรงเอวออกแบบไม่เหมือนกับของ Origin นะ เสียดายที่เขาซีรีส์นี้มันไม่ทำไม่ยังไม่มีทำเพิ่มอ่ะอย่าบอกว่าไม่ทำต่อก็ไม่ได้ตอนนี้ยังไม่มีทำเพิ่มนะไม่รู้ในอนาคตจะทำเพิ่มหรือเปล่า การออกแบบของเขาค่อนข้างดีนะตัวนี้ผมผมถือว่าโอเคออกแบบดีเลย อ่ะโอเค เทียบให้เพื่อนๆได้ดูนะทั้งสองตัวนะ อ่าถ้าใครอยากลองนะเดี๋ยวผมชี้เป้าไว้ให้แล้วลองเอามาพิสูจน์กันเองนะครับว่าเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับดดูมาถึงตรงนี้นะครับกราบขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ชมมาถึงตรงนี้นะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์ให้ผมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเอาไว้ให้ผมด้วยเผื่อกรณีเวลาผมลงคลิปนะครับเราจะได้มาดูกันนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะยังไงก็คลิปนี้นะครับก็คงต้องลาตรงนี้นะครับเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ